ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการคัดหรือการตัดในแนวของรองทรงนะครับ ว่าอ๊อดสมจิตนะครับติดภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการเริ่มในลักษณะของการตัดในโซนของซีกด้านจรโดยใช้หวีบางนะครับ กดให้แนบปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบปลายชายแนว ในลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาให้มองถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงามครับ การทำงานในรูปแบบงานของผมชายครับ เราเอาใช้หลักของการตัดผมในแนวของยูนิเซ็กความหมายก็คือการประยุกต์ทั้งผมหญิงผมชาย หรือเป็นแนวอินดี้นะครับ ที่เรามาพลาดนะครับ หรือเอาแนวทางประยุกต์ในแนวทางต่างๆจุดแรกก็คือการตัดจร จุดที่สองก็คือหลังหูหรือคอเคลียร์ จุดที่สามก็คือท้ายทอย โดยใช้หวีบางกดให้แนบเพื่อสร้างปลายกระดก สร้างกรอบปลายชายแนวให้เขาออกมาได้กึ่งของความ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงาม การตัดให้ลักษณะของสวยงามจริงๆเนี่ยหลักของการตัดผมชายก็ต้องขาวนวลกลืนนะครับ แต่เป็นแนวอินดี้นะครับ หรือเป็นแนวกึ่งยูนิเซ็กเนี่ยเราอาจจะมีเหลือขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของลายผมให้ออกมาในลักษณะกึ่งของความผิวหวานนะครับ ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับ การคัดหรือการตัดในแนวกึ่งของซาลอนหรือ barber ที่อ๊อดสมจิตและทีมงานมา mix หรือมาผสมผสานในการทำงาน เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บกรอบต่างๆ จุดหลักก็คือจากจรที่เราคัดไว้จากจุดที่สองก็ตัวเชื่อมต่อหลังหู จุดที่สามคือการไล่หรือเก็บลักษณะของตีนผมหรือท้ายทอย สี่ก็คือการลักษณะมุมหรือฉากองศาที่เราตัด หรือเราไล่ลักษณะของความทุย ห้าคือสัดส่วนต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเคลียร์ให้เขาออกมาได้เนียน หรือลักษณะของความนวลออกมาได้สวยงาม ครับหลังจากที่เราได้ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ เราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย ความหมายก็คือการขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายเนี่ยโดยการดึงหรือการโน้มหรือการไล่ลักษณะของตีนผมหรือขอบปลายชายแนว ในลักษณะกรอบของทรง โดยการใช้เป็น pattern หรือ guideline เกณฑ์แนวของการคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านขวา จุดหลักนะครับก็คืออย่างเกิดว่าคือการตัดในลักษณะกรอบของทรงก็คือโซนของที่ด้านหลังที่เรามีการโค้งมนนะครับ อย่างที่ออสใช้หวีโซนที่บาง การตั้งหวีนะครับหรือการวางหวีนะครับเป็นลักษณะปัจจัยที่สำคัญ จุดหลักก็คือนะครับถ้าเราต้องการให้สูง หรือเราต้องการให้ทุย หรือต้องการให้ เนียบหรือแนนออกมา ให้ออกมาได้กึ่งลักษณะของสวยงาม อันนี้ต้องกดหวีให้แนบเลยนะครับนะ ส่วนปลายเนี่ยต้องกระดกขึ้น <coughs> จุดหลักก็คือการที่เราใช้ปลายกระดกขึ้นเนี่ยเพราะต้องการให้ผมเขาได้ฉาก ฉากก็คือการที่เราต้องการให้ศีรษะหรือโครงสร้างเขาทุย อันนี้เป็นหลักการของการทำงานหรือการคัดในการตัดในแนวของ KTO Academy หรืออ๊อดสมจิตดิษภักดี เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มหรือมากลับหวีเพื่อต้องการให้ขอบปลายใจแนว หรือตีนผมหรือรากผมเขาออกมาได้กึ่งของ smooth หรือเนียนออกมาได้กึ่งของความโดดเด่นในลักษณะของงานคัดหรือการตัดนะครับ เสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์นะครับที่กำหนดแล้วว่าขวาเราตัดลักษณะอย่างไรนะครับใช้ทำอย่างเดียวกันโดยใช้หวีบางกดให้แนบตั้งเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงนะครับหรือเป็นกึ่งของพีระมิดการวางกรอบลายชายแนวเราต้องการให้โคนผมหรือรากลักษณะของจรออกมาได้ เนียนหรือแนบออกมานะครับส่วนขอบปลายชายแนวของโซนของซีกด้านบนเป็นการเชื่อมต่อส่วนหลังหูแน่นอนนะครับก็คือการไล่ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหูหรือตัวคอเคลียนะครับเชื่อมต่อการความหมายก็คือการที่เราไล่จากจร เชื่อมต่อก็คือการไล่ลักษณะของหลังหูหรือลักษณะขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนหรือลักษณะของหลังหูหรือท้ายทอยหรือตีนผมตลอดจนทุกสัดส่วนที่เรามีการโค้งมนหรือลักษณะของการไล่ในลักษณะ body หรือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรือการตัดในแนวของ Hair for Men คือเป็นแนวของอินดี้ที่เรามาผสมผสานในการทำงานในรูปลักษณ์หรือไอเดียในลักษณะของโปรเจกต์ต่างๆที่เราดีไซน์หรือการเสริมสร้างออกมาเสร็จแล้วเรามาเก็บขอบปลายชายแนวหรือมา trim มาเล็มมาลักษณะของสัดส่วนต่างๆอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักของการคัดหรือการตัดในแนวของอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy ครับหลังจากที่เราคัดหรือการตัดหรือ trim มีการเล็มเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการที่เรามีการเขาเรียกว่า apply นะหรือดัดแปลงนะครับการที่เราจะทำทรงให้ออกมาได้สวยงามหรือให้มาเด่นชัดเนี่ยแน่นอนนะครับการที่เรามีการเขาเรียกว่า change color การ change color ก็คือการทำสีในลักษณะของการปกปิดนะครับผมนะครับในแบบเขามีกึ่งของ white hair หรือมีการลักษณะของความแซมสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะดูสะอาดหรือลักษณะของความสวยงามนะครับวันนี้ออสใช้เป็น chocolate brown นะครับหรือเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับอันนี้แน่นอนนะครับคำว่าช็อกโกแลตอาจจะดูลักษณะของการเข้มออกมานิดนึงส่วน brown ก็คือการน้ำตาลนะครับผสมผสานในการทำงานในรูปแบบของงานใส่ color หรือการสีเนี่ยจะออกมาได้ smooth หรือลักษณะกึ่งของความกลมกลืนสุดท้ายเรามา trim มาเล็มมาเก็บขอบต่างๆอาจจะเป็นโซนของปีกซีกหน้า ขอบลายชายแนวลักษณะกรอบของทรง หรือขอบลายลายแนวลักษณะของโซนของซีกด้านข้าง ส่วนสัตต่อก็คือตัวเชื่อมต่อหรือลักษณะกรอบลายชายแนวต่างๆ อันนี้เป็นปัจจัยหลักของการ cut นะครับ หรือลักษณะ hair format นะครับ สุดท้ายทิ้งกันเช่นเดิมนะครับ การเชื่อมต่อก็คือจุดในโซนที่เรา cut หรือที่เราแสกไว้นะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายนะครับนะ หรือลักษณะของการปัดไปในลักษณะโซนอีกซีกหนึ่ง ขอบปลายชายแนวหรือโซนต่างๆ อาจจะเป็นหัวใจหลัก ส่วนการที่เรา trim หรือเล็มลักษณะเก็บของขนคิ้วเนี่ย อันนี้แน่นอนบางทียาวเกินไปนะครับ เราอาจจะใช้เป็นลักษณะของกรรไกรหรือใช้ใบมีดเนี่ย trim หรือเก็บลักษณะของขนคิ้ว ทุกสัดส่วนให้เขาออกมาให้ถึงความสะอาดนะครับเสร็จแล้วเรามาไล่ในโซนของ crown area หรือโซนของซีกด้านหลังนะครับ การ cut หรือการตัดในโซนของซีกด้านหลังแน่นอนนะครับ หัวใจหลักก็คือการนำพา <coughs> หรือเอาหลักการของงานตัดหรืองาน cut ในแนวของ KTO Academy เนี่ยมา mix หรือมาผสมผสานการทำงาน ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เรามีการ pan สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเหลียวนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ ทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะครับ อาจจะเป็นงาน change color นะครับ คืองานทำสี อาจจะเป็นงาน permanent ก็คืองานดัดครับ อาจจะเป็นงาน rebonding หรือกึ่งของ straight นะครับ อันนี้ก็คือการลักษณะของการยืดตรงนะครับ อาจจะเป็นยืดโคนนะครับ แล้วก็ดัด อาจจะเป็นยืดโคนแล้วก็ดัดปลายนะครับ อันนี้เป็นหัวใจในหลักกึ่งของซาลอน เสร็จแล้วนะครับออสมาใส่เป็นลักษณะของนะครับ chocolate brown นะครับ ก็คือเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตที่มาผสมผสานในการจุนเจือในลักษณะของสีผมหรือกึ่งของ white hair ครับ ว้าวนะครับ จากการที่เราลงสีหรือเป็นกึ่งของน้ำตาลเนี่ยจะออกมาได้ smooth หรือกึ่งของธรรมชาติมาก ออสมีการใช้ <coughs> ใส่ตัว repair หรือใส่ตัวปกป้อง หรือใส่ตัวบำรุง หรือใส่ตัวเสริมสร้าง หรือใส่ตัวกระชับในลักษณะของเส้นผมนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก การที่ทำงานที่ดีที่สุดนะครับออสได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่ L'Oreal de Paris หรือที่ฝรั่งเศสนะครับเขาบอกนะครับหลักการการทำงานที่ถูกต้องควรวิเคราะห์ หรือการตรวจในสภาพของผิวศีรษะก่อนเสร็จแล้วก็การลงสีการ color เนี่ยควรใส่ตัวปรับหรือลักษณะของการดูแลหรือปกป้อง หรือลักษณะของงานเคมี การทิ้งระยะเวลาหรือการดูแลหรือลักษณะของการผิวเขาระคายเคือง เป็นโจทย์หลักนะครับ ถ้าเขาแพ้นะครับ หรือเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นฝีตุกต่าง เราต้อง stop หรือหยุดทันทีรีบล้างทันทีนี้ อันนี้ก็คือหลักการที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ L'Oreal de Paris นะครับหรือที่ฝรั่งเศสออสนำพานะครับเอาหลักการของงานทำ color หรือการทำสีที่ฝรั่งเศสมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทางเช่นเดียวกันกับทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางาน เอาข่าวสารนะครับ เอารูปแบบต่างๆของงาน cut หรืองานตัด หรืองานแข่งนะครับที่ออสเป็นตัวแทนของช่างผมไทย ไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีนะครับนำพาเอาหลักการของงานเรียนรู้ หรือเสริมสร้างในงานลักษณะของ World นะครับมาเผยแพร่หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนเสริมสวยทุกท่าน ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้นะครับทางช่องนะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube อาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของงานเสริมสวยอาจจะเป็น bridal makeup นะครับหรือเป็นงานโบที่ออสได้มีโอกาสไปศึกษา